พวกเราคงทราบดีว่าในยุคนี้เป็นยุคของระบบดิจิตอลทั้งหมด เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันรวดเร็ว ในส่วนของตัวท่านเองเนี่ยท่านต้องเตรียมพร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน การพัฒนาตัวเองการศึกษาหาความรู้การหาข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ท่านจะต้องเตรียมไว้เลยว่าในช่วงระยะเวลา 1 ปีที่จะถึง 2 ปี 3 ปีข้างหน้าเนี่ยท่านจะปรับตัวยังไง เพื่อให้ธุรกิจของท่านเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้
จากเดิมการทำธุรกิจคือเราออกไปขายของ แต่เปลี่ยนโลกการทำธุรกิจใหม่คือ เรามาช่วยเพื่อนขายของทำให้ในห้องนี้นะครับ เราจะมีคนช่วยเราขายของมากมายและคือระบบของ BNI มันทำให้เกิดความประสบความสำเร็จ
การรวมกลุ่มกันเนี่ยนอกจากจะมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าเราจะมีกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพที่หลากหลายเนี่ยทำให้เราได้เห็นนะครับว่าการที่มีกลุ่มคนหลากหลายมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันได้เห็นข้อมูลซึ่งกันและกันทำให้เห็นความต้องการทำให้เห็นในเรื่องของการพัฒนาต่างๆเนี่ยซึ่งมันสามารถกำหนดทิศทางให้ไปด้วยกันได้นะฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการมารวมกลุ่มกันเราก็มีเพื่อนมีที่ปรึกษา มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์ต่างๆกันเนี่ยภาครัฐก็สามารถที่จะเข้าไปดูแลกลุ่มต่างๆเนี่ยแล้วก็รู้ข้อมูลได้อย่างทั่วถึง สามารถจะตอบสนองความต้องการของกลุ่มต่างๆได้อย่างตรงแล้วก็รวดเร็วได้ด้วยครับ
เป็นความสำคัญมากนะครับ เพราะว่านักธุรกิจเมื่อมารวมตัวกันแล้วนะครับ ไม่เพียงแต่ช่วยกันหาลูกค้าให้กันนะครับ แต่เราจะสนับสนุนกัน โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากคือช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ ธุรกิจ SME เป็นกำลังหลักของประเทศ การที่ธุรกิจมาช่วยเหลือกันตรงนี้นะครับ ก็เป็นการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยี ทางด้านความรู้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางด้านการแข่งขัน ผมว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ
ผมคิดว่าการรวมกลุ่มกันอย่างนี้มันเป็นการเชื่อมต่อของธุรกิจมีการพึ่งพาอาศัยมีการดูแลซึ่งกันและกันซึ่งในอนาคตถ้าเราเข้มแข็งเราก็ส่งต่อไปยังส่วนต่างๆได้อีกผมมองว่าบรรยากาศอย่างนี้อยากให้มีและก็อยากให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดนะมันก็จะมีการเพิ่มสมาชิกขึ้นเรื่อยๆ
สำหรับบรรยากาศในวันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เห็นนักธุรกิจมีความตื่นตัว ซึ่งการเดินทางมาร่วมประชุมกันในช่วงเวลาประมาณ 6:30 ถึง 7 โมงเช้าเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก เมื่อมาเห็นบรรยากาศแล้วทุกคนมีความตื่นตัวนะครับมีไมตรีจิตนะครับไม่ใช่จะมาขายของกันอย่างเดียว แต่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสนับสนุนถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเป็นพันธมิตรกันนะครับ
เมื่อเรามีความเข้มแข็งเนี่ยมันก็จะส่งต่อความเจริญไปสู่ประเทศไปสู่ประชาชนแล้วก็จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีความมั่นคงมีความแข็งแรงผมมีความรู้สึกว่าคนที่มาเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่แอคทีฟมากในเรื่องของธุรกิจดูแล้วก็มาจากหลากหลายแล้วมาจากหลายจังหวัด
ผมเชื่อว่านะครับเราเป็นผู้ประกอบการที่แสวงหากำไรและรับผิดชอบต่อสังคม นั่นก็คือเราจะร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองนะครับ พัฒนาสังคมให้มีความยั่งยืนนะครับ